ครัวคุณต๋อย
เสนอโดย เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ใช่
ในช่วงนี้ผมบอกได้เลยนะฮะเร่เข้ามาเร่เข้ามาทุกท่านเลยผมว่าคนไทยเนี่ยขาดไม่ได้อย่างนึงคือข้าวหมูแดง
ถูกต้องครับ
แล้ววันนี้ผมจะสอนทำข้าวหมูแดงของเจ้าซึ่งผมเองเลยนะฮะผมเองครอบครัวผมญาติพี่น้องผมและคนที่ผมรู้จัก ร่วม20 ปีแล้วกินร้านนี้
โอ้โห
พูดอย่างนี้เลยก็แล้วกันข้าวหมูแดงเจ้านี้เป็นข้าวหมูแดงเจ้าเก่าของในใจของพวกผม นานมากเลยกว่าจะคุยกันกว่าจะอะไรได้กว่าจะเรียบร้อยลงตัวตอนนี้ลงตัวแล้วแล้วก็ได้สามารถมาสอนท่าน
ครับ ครับ
คือข้าวหมูแดงน้ำผึ้งเตาปูน
ครับผมโอ้โห
ร้านเขานี่ไงข้าวหมูแดงน้ำผึ้งเตาปูนเมื่อก่อนไม่มีจำได้ไหมสมัยก่อนไม่มีน้ำผึ้งใช่ไหม
ครับ ครับ
นี่คือเจ้าแรกๆของประเทศนะที่ทำข้าวหมูแดงน้ำผึ้งเตาปูนนี่เขาดังมากๆเลยวันนี้ก็จะมาสอนเราทำขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณณัฐนีธรรมทิตินันจากร้านข้าวหมูแดงน้ำผึ้งเตาปูนครับ
เย้
นี่เจนี่ครับ เจนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดี และแล้วเจ๊ก็เดินทางมาถึงสักทีหนึ่งหลายปี
สวัสดีครับ นะ นี่แต่ว่าจริงๆเลยผมชื่นชมมากเจนี่ทั้งหมดนั้นมันกี่ปีแล้วนี่ที่ร้านเนี่ย
ค่ะ 26 ปีแล้วค่ะ
26 ปี
26 ผมกินเกือบ20 ปีอะ
<laughs>
20 ปีจริงๆผมไม่ได้พูดเล่น
โอ้โห
ค่ะ ใช่
ถ้าไปแถวร้านเจนีนะมันกิน2อย่างด้วยกันเจนีหนึ่งคือร้านเจนีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และร้านที่2ก็คือไก่ย่างวิเศษ
อ๋อ
วิเศษไก่ย่างอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ใกล้ๆกันเลยอยู่ติดๆกันเลยแล้วมันอร่อยจริงๆท่านผู้ชมมันอร่อยที่แตกต่างตอนนั้นที่เราเริ่มทำขึ้นมาเนี่ยเราเป็นเจ้าแรกๆของประเทศเลยนะที่ทำไอ้น้ำผึ้งเนี่ยใช่ไหม
ย่างใช่ค่ะ เพราะพอดีที่บ้านทำกิจการเกี่ยวน้ำผึ้งด้วยอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ก็เลย
แล้วพอดีมัน
เดี๋ยวอ๋อนี่ที่บ้านทำน้ำผึ้งด้วย
อันนี้เป็นงานอดิเรก
ก็รวยจัดอันนี้ก็รวยจัด
ใช่ค่ะไม่ใช่
ก็เลยเอาความหวานหอมจากน้ำผึ้งมา
เฮ้ย
เพิ่งมาผสมหาน้ำผึ้งกันเนี่ยค่ะที่
ผสม
ใช่ไหม
พี่ชายทำอยู่อะค่ะ
พี่ชายทำอยู่เนี่ยคุณอ๋อดูเดี๋ยวนี่คือเขาทำของเขาอยู่แล้วเดิมทีเดียวใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอาสองอย่างสองสิ่งเนี่ยเอามาผสมกันไอ้น้ำผึ้งเนี่ยมาจากไหนเนี่ยหมายถึงว่าจริงๆเชียงใหม่
ที่เชียงใหม่ค่ะ ค่ะ
เรามีฟาร์มของเราอยู่ที่เชียงใหม่
เรามีฟาร์มแล้วเราไป วางไว้ตามสวนชาวบ้านนะคะ
วางตามสวนชาวบ้านด้วยคือชาวบ้านเผลอเมื่อไหร่เราก็จะเอาไปวาง
ไม่
ไม่ใช่เหรอไป
เราไป
ไปขอค่ะไปขอ
ขอ
วางหน่อย
จริงๆท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการทำงานแบบครบวงจรไงเขามีน้ำผึ้งอยู่แล้วแล้ววันหนึ่งเขามาเอ้ยถ้ามันทำข้าวหมูแดงก็ต้องใส่น้ำผึ้งมันจะอร่อยขนาดมาทำมันอร่อยมากท่านผู้ชมและวันนี้เป็นวันแรกนะท่านผู้ชมที่เราจะมาสอนสูตรกัน
ครับผม ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่เตาปูนเท่านั้นนะคุณณวัฒน์
ครับนอกจากนั้นยังอยู่ที่ครัวคุณต๋อย at เอเชียทีของเรา
จะที มีที่เอเชียทีอีกที่หนึ่งค่ะ
โกดัง7 นะครับ
นี่
ภูมิใจ
เรามีอาหารเยอะเปิดบูธกันเยอะค่ะ
นี่
เดี๋ยวผมย้ำก่อนนะ
อยู่ในห้องแอร์นะคะ
มีห้องแอร์อันนี้รู้ดีกับเจ้าของอีก
เดี๋ยวรู้ดีกับเจ้าของเขาขายอยู่เขาออน นี่รู้ดีมากเลยย้ำว่าไปโกดัง7นะของเราอะ
อ้าวย้ำ
ค่ะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึง3
โกดัง7
ทุ่มค่ะ
โอเค
นี่ เจอกันได้ที่ครัวคุณต๋อย
at
@Asiatique อย่าพลาดท่านผู้ชม
ค่ะ
ถ้าอยู่แถวนั้นไปกินเถอะอยากจะรู้ว่าอร่อยแค่ไหนแล้วก็ทำยังไงใช่ไหมถ้าอยากจะรู้ดูนี่ข้าวหมูแดงอบน้ำผึ้ง
ครับ
นี่ครับ นี่คือเอเชียทีคนะฮะนี่สาขา
โอ้
ค่ะ
ใหม่สุดของเขาที่เขาไปเปิดที่นี่นะฮะ
ค่ะเราก็มีอาหารหลายอย่างนะคะ
นี่ดูดิดูดิ
โอ้ใช้ได้
นี่ติดแอร์ไหมติดแอร์ไหม
ติดแอร์ค่ะ
ติดแอร์สบายมีความสุข
นี่ที่ร้านนะคะ
นี่ที่ร้านเลยนี่นะครับนะเราเริ่มต้นในการทำจาก
ค่ะ หมักหมูแดงค่ะ
หมักหมูแดงใช้
ค่ะเราก็ใช้น้ำตาลปี๊บ2 โลค่ะ
ครับน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย2 โลนะครับ
2 โลค่ะ ซีอิ๊วขาว3 ถ้วยตวงค่ะ
3ถ้วยตวง
ค่ะแล้วก็ซอสปรุงรส3
ครับ
ถ้วยตวงค่ะ
ซอสปรุงรสก็เท่ากันคือ3ถ้วยตวง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็น้ำมันงา1 ถ้วยตวงค่ะ
น้ำมันงา1ถ้วยตวง
แล้วก็น้ำผึ้งของเราเอง
เนี่ย
1 ถ้วยตวงค่ะ
1ถ้วยตวงเพราะฉะนั้นมันจะชัดเจนมากกว่าของเราเองเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ซีอิ๊วหวานดำหวานอีกครึ่งถ้วยตวงค่ะ
อีกครึ่งถ้วยตวงตามด้วย
ผงพะโล้อีก2 ช้อนค่ะ
อีก2ช้อน
งาขาวคั่วค่ะอีก 1 ถ้วยตวง
อีก 1 ถ้วยตวงไม่มีงกเลย
ค่ะ แล้วก็สีผสมอาหารนี่ค่ะ
ครับอีก
นะ 2 ช้อนชาค่ะ
2ช้อนชา
ก็คลุกเคล้าให้ทั่วกันค่ะ
ครับเคล้าให้เข้ากันอย่างเงี้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูงามันลอยอย่างเงี้ยนะดูดิแล้วก็เอาหมูส่วนไหน
หมูส่วนสะโพกค่ะ
ส่วนสะโพก
ค่ะ
ใส่ลงไปเท่าไหร่
15 โลค่ะ
15 กิโลต่อสัดส่วนที่พูดนี้เคล้าให้เข้ากัน
ค่ะแล้วก็เคล้าให้ทั่วกันให้คลุกเคล้าให้ทั่วกันนะคะ
ครับนี่
แล้วก็เสร็จแล้วก็เราก็จะปิดไว้แรปไว้
ครับ
1 คืนค่ะ
แล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย1 คืน
หนึ่งคืนค่ะ
ครับผมแช่ไว้
แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาย่างอีกทีหนึ่ง
พรุ่งนี้เช้าเราย่างอีก1ทีตอนนี้ในการย่างเนี่ยเรายังใช้เตาถ่านอยู่หรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะ ใช้เตาถ่านค่ะ
ยังใช้เตาถ่านอยู่นะท่านผู้ชม
ที่ร้านใช้เตาถ่านค่ะ
ที่ร้านยังใช้เตาถ่านอยู่นะครับนี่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 เห็นไหมฮะ ก็เอามาอย่างนี้มาใส่
ย่างค่ะ
ย่างนะครับนี่ครับเฟฟ
เสียบ ร้อยหมูแล้วก็เอาไปย่างในเตาถ่าน
เอาไปย่างในเตาถ่านนะครับ
ค่ะ
นี่ดูท่านผู้ชมดูนี่นี่นี่ข้างล่างถ่านจริงๆเลยนะเตาถ่านจริงๆนะย่างเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงท่านผู้ชมครับกลับไหมกลับข้างกลับข้าง
ค่ะ กลับข้างละ 15 นาที
ข้างละ 15 นาที
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชม
ก็ดูต้องดูความแรงของถ่าน
ของถ่านด้วย
ด้วยอะไรนั้นค่ะ
อันนี้มันความชำนาญส่วนตัวแล้วเพราะว่าสุกเกินไปก็ไม่อร่อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วมันก็
มันจะเหนียวกระด้าง
ถ้าถ่านแรงมันก็จะไหม้ค่ะ
ใช่นี่นี่น้ำสต๊อกหมูทำไงอ้าว
อ้าวก็น้ำสต๊อกหมูมาทำน้ำราดข้าวหมูแดงค่ะ
เท่าไหร่ยังไงน้ำสต๊อกเท่าไหร่
น้ำสต๊อกก็ต่อหม้อหนึ่งอะค่ะครึ่งหม้อแล้วก็ใส่งา2
อ่าฮะ แล้ว
โล
2 โล
ผงพะโล้2 ขีด
อ๋อ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็น้ำตาลปี๊บ2 โลค่ะ
น้ำตาลปี๊บอีก2 โล
ค่ะแล้วก็เต้าเจี้ยวบดอีก2 โลค่ะ
อีก2 โล
ค่ะ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่น
เครื่องปรุงเยอะค่ะ ค่ะ
แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน
แล้วก็ต้องแล้วก็น้ำที่เราน้ำเชื้อที่เราหมักหมูแดงที่เราเหลือจากเมื่อกี้นี้
หมักหมูแดง ที่เมื่อกี้นะเอามาใส่อีกเอามาใส่ไว้นี่
เรามาใส่อีกค่ะ แล้วก็ต้องเคี่ยวนานถึง6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วข้าวที่ใช้นี่คือข้าว
<laughs> ข้าวเสาให้กับข้าวหอมมะลิค่ะ
หุงรวมกัน
ใช่ค่ะ
มันถึงจะอร่อย
ถ้าใช้ข้าวหอมมะลิอย่างเดียวมันก็จะนิ่มไป
มันไม่อร่อยเสาให้ก็แข็งเกิน
ค่ะแต่ถ้าเสาให้ก็จะแข็งเกินไปก็ต้องผสม
และกุนเชียงเจ้าประจำไหม
เจ้าประจำค่ะ
เจ้าประจำ
ค่ะ
หั่นหมูแบบนี้ท่านผู้ชม นี่วางให้เรียบร้อย
แล้วก็หมูแดงหมูกรอบ
แล้วก็หมูกรอบ
กุนเชียงไข่ค่ะ
แล้วไข่เราใช้ไข่อะไร
ไข่เป็ดค่ะ
ไข่เป็ด
โอ้โห
ต้องเป็นยางมะตูมนะคะ
ไข่เป็ดแล้วต้องยางมะตูมด้วย
ทีเด็ด
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชม โอ้โหตายแล้วแล้วดูน้ำราดดิ ดูดิ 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 นี่มันบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย นี่มันบ้าไปแล้ว แล้วนี่
ก็พร้อมด้วยพริกซีอิ๊วพริกเขียวซีอิ๊วดำค่ะ
โอ้ยหิว
ท่านผู้ชมครับ ข้าวหมูแดงอบน้ำผึ้งครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
เสียงคลางเข้ามาเลยแต่ละคนโอ้
หิว
อยากจะเป็นลมตายจริงๆเลยนะ
โห
เห็นแล้วเนี่ยเป็นไง
แล้วก็ สูตรทุกอย่างนะฮะอย่างที่บอกนะครับละเอียด
เปรี้ย
เจนีบอกละเอียดหมดนะฮะ
บอกหมดเลย
ในปริมาณหมู15 กิโลน้ำจิ้มเท่าไรสต๊อกเท่าไรโอ้โห
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ และนี่ครั้งแรกด้วยคุณอย่าไปแย่งเขานะครับเขาขอไว้ก่อนคุณมาเนี่ยคุณอย่าไปยุ่งก่อนอย่าเพิ่งนะเดี๋ยว
ไม่
ดูเฉยๆดูเฉยๆอุ้ยดูน้ำก็ดิ
ก่อนอย่าเพิ่ง นี่ลายมากเลยนะลายมากเอางี้ได้ไหมอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนิดให้เขาตักจานเขาได้ไหม
ได้ครับแต่ว่า
ได้
ดูเฉยๆไม่เป็นไร
แล้วเวลาถ้ามันหกมันเลอะเนี่ยใครเป็นคนเก็บหนูใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่จะบอกให้ท่านผู้ชมดูสิครับ
นี่ให้ดู
ถ้าขายไม่ดีขายแล้วมันไม่อร่อยสภาพการน้ำราดมันไม่เป็นแบบนี้
ใช่ใช่
ใช่ ดูดิ
ใช่ท่านผู้ชม
ดูดิ
เหนียวแบบ
ท่านผู้ชมรู้ไหมที่ผมเอาเขาไปอยู่ที่ครัวคุณต๋อย
ขนลุกอะ
at Asiatique เนี่ยนะ
แอดเอเชียที
ครับ
มันเป็นความน่ารักของเจนี่ของเขาจริงๆนะคือเราเป็นลูกค้าประจำอยู่กันมาอย่างนี้ในชีวิตอยู่กันมาเนี่ยบริษัทเนี่ยสั่งกันมาทีนะ20ห่อ30ห่อกินกันอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งพอผมทำที่
ค่ะ ขอบคุณมาก
เอเชียทีคเนี่ยผมทำครัวคุณต๋อยขึ้นมาครั้งแรกในชีวิตเลยนะอยากจะเอาของดีๆมารวมกันที่เนี่ย
ค่ะ
ไปบอกเขาไม่มีคำว่าอิดออดอะไรเลยนะท่านผู้ชม
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีมากค่ะ
เนี่ยดูดิ น่ารักมากแล้วก็ให้หลานชายนะครับให้หลานชายสุดที่รักนะฮะนี่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นคนไปดูแลไปเองจริงๆนะท่านผู้ชมไม่ได้พูดเล่นหลานชายเองเลยนี่คนนี้หวัดดีลูกหวัดดีก้องครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นคนไปดูแลเองเลยแล้วหลานชายนั่งว่างๆอยู่ที่เอเชียที่ทำอะไรรู้ไหมครับเวทครับ ดูตัวที่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยโอ้ยนี่
อาติช่องซ่อมอยู่ตรงนู้นนะอาตินะ
โอ้โหเนี่ย
ให้ดู
ช่องซ่อมนะ
ก่อนคุณผู้ชม
ช่องซ่อมนะ
คือสูตรที่ให้เนี่ยนะท่านผู้ชมนะ
โอ้ขอบคุณครับพี่นี
มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆแล้วดูท่านผู้ชมดูดิดูความมหัศจรรย์ผมไม่อยากจะพูดเล่นดูดิท่านผู้ชมดูนี่และนี่ครับน้ำไอ้เนี่ยผมเขาเรียกน้ำอะไรเขาอย่างนี้เขาเรียกอะไร
อืม
ซีอิ๊วพริกดอง
ซีอิ๊ว
เหรอ
ครับ
พริกดองค่ะพริกเขียวค่ะ
โอ้โห คุณรู้ไหมผมชอบมากเลยแต่มันมีความลับอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมเจ้าของร้านไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
เจ้าของร้านเหม็นเขียวพริก
หนูชอบมาก
แต่ทำ แล้วก็บอกว่า
แต่ก็ทานโดยที่ไม่ใส่อะค่ะกินเพียว
เนี่ย
ทานโดยไม่ใส่แล้วมีการมาพูดกับผมว่าไงรู้ป่ะไม่รู้คนอื่นเขาทานกันได้ยังไง <laughs> ตลกมากเลย
นี่ฮะต้องดูฮะ
นี่ นี่
ทานยังไงไม่รู้แต่ใส่หนักมาก
นี่
ผมบอกเลยถ้าไม่ใส่พริก มันเหมือนขาด
ๆไม่อร่อย
ไม่ได้
ใช่มันไม่ได้มันไม่ได้
ไปอย่างหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้
นี่โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย
หนูนี่แทบจะข้าวคำพริกคำเลยครับ
เหมือนกันเลย ดูรสชาติเลย แล้วคุณดูหมูที่กินเข้าไปเลย
จบ ข้าวหมูแดงจบที่นี่
ปกติเรากินหมูแดงข้าวหมูแดงนะมันจะแข็งกึกใช่ไหม
จบ
มันจะแข็งกึกถูกไหม
ครับใช่
อันนี้กำลัง
ใช่ครับ มันแข็งกึบเลย
อันนี้มันไม่เป็นเลยมันนุ่มนวล คุณโก้ครับ ต้องอันนี้กันหน่อยฮะ
เราจะไม่พูดอะไรกันเลยนะฮะ
อยากให้ทางสถานีตัดโฆษณาไปก่อนเลยได้ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ได้ฮะ
คุณผู้ชมตัวน้ำมันละมุนจริงๆนะครับอ๋อไม่รู้ว่าจะต้องเล่ายังไงไม่รู้ว่าจะหวานยังไงแต่ผมใช้คำว่าอร่อยอร่อยจริงๆแล้วก็ยินดีกับคนที่อยู่ใกล้ๆกับครัวคุณต๋อยแอทเอเชียทีคนะฮะโกดัง7คุณมีของที่เป็น top อยู่ที่นั่นแล้ว
คือเรื่องจะบอกว่าร้านเนี้ย นะฮะหนูเนี่ยทำไมถึงจำได้เพราะ เวลาร้านไหนอร่อยเคยมาออกรายการเราช่วงอร่อยแถวนี้ถูกไหมฮะเนี่ยหนูจำรสชาติได้เพราะว่าเวลาเรากินอะไรแล้วมันตราตรึงใจมันจะจำรสชาติได้ วันนี้ วันนั้นหนูไม่ได้มีโอกาสได้พูดคำนี้เพราะเขามาช่วงไม่กินดู
อร่อย
แถวนี้แต่วันนี้หนูจะพูดคำนี้ครับกับข้าวหมูแดงอบน้ำผึ้งนะสาขาเตาปูนและที่สำคัญครัวคุณต๋อยเอเชียทีค
ครับผม
เมนูนี้ครับรับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ดีใจด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ
วันนั้นหนูไม่ได้มีโอกาสได้พูด
ค่ะขอบคุณมากค่ะยินดีมากเลย
ผมจะบอกท่านผู้ชมนั้นมันไม่แน่จริงไม่ดีจริงผมไม่มีทางเอาไปเลย ผมจะบอกให้ทุกๆอย่างที่ผมทำที่ครัวคุณต๋อยแอทเอเชียทีคเพราะฉะนั้นวันนี้ดูรายการแล้วเราต้องอยู่แถวนั้นนะปรึ๊บไปเลยนะฮะไปทันทีจงมีความสุขกับมัน
ค่ะมีต้อง40 ล้านนะคะ
ตั้ง40 ร้านอยู่ในนั้น
มีอาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่ดูดีกว่าเจ้าของอีก แต่คนในนั้นมันเป็นมิตรกันจริงๆนะมันเป็นเพื่อนกันหมดทุกๆร้านจริง
ร้านค้าน่ารักค่ะ
ฝากด้วยท่านผู้ชมฝากด้วยมันเป็นอะไรที่เราอยากทำเพื่อท่านผู้ชมจริงๆเวลาหมดแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐนีขอขอบคุณร้านข้าวหมูแดงน้ำผึ้งเตาปูนขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดขอบคุณจริงๆครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฟตตูชินี่ทรัฟเฟิลครีมครับ ท่านผู้ชมเห็นแล้วจะชอบอะ ในวิธีการทำของเขาและในงานของเขาแล้วท่านจะรู้ว่าใครโดยเฉพาะยิ่งคนที่ชอบทรัฟเฟิล อันนี้ใช่ฮะอันนี้คือใช่เลย
คำว่าเจ้มจนคือทั้ง truffle oil เอยทั้งครีมเอยวิปครีมเอย
เด็ดจริงๆนะมันกินได้อย่างมีความสุข
ไปที่ร้านนี่แหละ
อ๋อเหรอ
จอดรถป๊อปพี่วัดชาร์จเลย
ยังไง
ตัง
<laughs>